ไม่ใช่กับไปไหน
ไม่ใช่ หาดใหญ่ FC ทีมใหม่ครับ มีคนถามพี่แบงค์ว่าเชียร์ทีมไหนแมนยูหรือว่าเชลซีพี่แบงค์บอกว่าพี่แบงค์เชียร์หาดใหญ่ FC ครับ
เกี่ยวของดีสัก เดี๋ยวก็
หมอผีตกลงจะเป็นหมอผีหรือว่าจะเป็นนีโม่กันแน่
อีโมกระดงมอมีตะตุ
ไอ้ยะ ไอ้ยะขอสองชื่อเลยนะ หารด้วย5ทั้งสองข้างครับหมอผี ทำไมสตูลถึงต้องมีฉายาว่าหมอผีอะครับ ที่สตูลนี่คือเขามีหมอผีกันเยอะไหม เยอะออกเยอะออก เยอะไหมฮะที่สตูลมีหมอผีเยอะไหมครับ หารด้วย5ทั้งสองข้างพี่แบงค์ก็งงครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าหมอผีสตูล หารด้วย5นะ ตัดทอยครับ เจอเป็น2ก้อนก้อนแรกคือ n คูณก้อนที่2คือ 4n บวก3 2ก้อนคูณกันแล้วได้0หารด้วย5ได้0เข้าสู่ทฤษฎีบทครับ2ก้อนคูณกันได้0แล้ว ก้อนแรกจะต้องเป็น0หรือ ก้อนที่2นะครับคือ 4n บวก3จะต้องเป็น0ทำความเข้าใจเนาะ ย้ายบวก3ไปทางขวาครับทางซ้ายเหลือ 4n เท่ากับอะไรครับ3กลายเป็นลบ3ทันไหมจากลบบวก3กลายเป็นลบ3ตรงนี้กลายเป็น n เท่ากับลบของเศษ3ส่วน4นี่คือคำตอบครับซาการิยาบินโซ n เท่ากับ0กับ n เท่ากับลบเศษ3ส่วน4นะครับ ข้อ1เป็นแบบ3พจน์นะครับกติกาจำได้ไหมครับเป็นยังไง กติกามี3ข้อนะครับ หน้าคูณหน้าได้หน้าอะไรแหละ2x กำลังสองลบ 5x ลบ3เท่ากับ0น้องครับตัวหน้าของเราเป็น 2x กำลังสองเลข2เป็นจำนวนเฉพาะมันแยกได้แบบเดียวครับ คือ x 1x นะครับ 1x คูณ 2x เท่านั้นนะครับที่คูณกันแล้วได้ 2x กำลังสองนี่คือกติกาข้อแรกครับหน้าคูณหน้าต้องได้หน้า กติกาข้อที่2ครับหลังคูณหลังต้องได้หลังเลข3เนี่ยมันมีแค่คู่เดียวเพราะเป็นจำนวนเฉพาะ1คู่3เท่านั้น แต่กติกาข้อที่2ต้องมาพร้อมกับกติกาข้อที่3คือใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกลนำมาบวกกันแล้วได้ตัวกลางก็คือได้ลบ5เอง 1 3 หรือ 3 1คำตอบข้อนี้คือ 3 1เหตุผลเพราะว่าใกล้คูณใกล้มันได้ 6x ไกลคูณไกลมันได้ 1x แล้ว 6x กับ 1x มันต่างกันอยู่ 5x โดยตัวที่มากกว่าก็คือ 6 จะต้องเป็นลบ ตัวที่น้อยกว่าคือ 1 จะต้องเป็นบวก กติกา3ข้อพร้อมหน้าคูณหน้าได้หน้า ข้อที่2หลังคูณหลังได้หลังลบ3คูณ1ได้ลบ3กติกาข้อที่3ใกล้คูณใกล้ลบ 6x ไกลคูณไกล 1x บวกกันแล้วได้ลบ 5x พอได้แล้วนะครับน้องแป้งก็เข้าสู่ทฤษฎีบท2ตัวคูณกันแล้วได้0 2ตัวคูณกันแล้วได้0ตัวที่1จะต้องเป็น0หรือ ตัวที่2คือ 2x บวก1จะต้องเป็น0ย้ายบวก1ไปทางขวากลายเป็น 2x เท่ากับลบ1ย้าย2ไปทางขวากลายเป็น x เท่ากับลบเศษ1ส่วน2คำตอบข้อนี้คือ x เท่ากับ3หรือ ลบเศษ1ส่วน2มี2คำตอบ ข้อ2ครับ 3x กำลังสอง บวก 2x ลบ8เท่ากับ0เหมือนเดิมครับ กฎข้อที่1หน้าคูณหน้าต้องได้หน้าครับเลข3เนี่ยสกาลียามันเป็นจำนวนเฉพาะ มีคู่เดียวคือ x กับ 3x ครับสกาลียาบินโซ x กับ 3x ครับสกาลียาบินโซเท่ากับ0เลข8มีกี่คู่ครับเด็กคอนโท 2คู่ถูกต้องครับมี1คู่อะไรครับ8 2คู่อะไรครับ4เก่งมากครับเด็กคอนโท แต่กติกาข้อที่2ต้องมาพร้อมกติกาข้อที่3ใกล้คูณใกล้ บวกกับไกลคูณไกลต้องได้ 2x เจอหรือยัง1 8 8 1 2 4 4 2เขาคือใคร เขาคือใครเนาะ เขามาจากไหน ใครจะทำอะไรยังไงทำไมก็ที่ใดมั่ว เอาครับ เฉลยครับเขาคือ236แล้วก็4คูณ x มันได้ 4x ตรงนี้2คูณ 3x มันได้ 6x แล้ว x คูณ4มันได้ 4x 6x กับ 4x ต่างกันอยู่2ตัวที่มากกว่าต้องเป็นบวกตัวที่น้อยกว่าต้องเป็นลบ บวก ลบตรงนี้ลบ 6x บวกลบ 4x กลายเป็น 2x จบ เข้าสู่ทฤษฎีบท2ก้อนคูณกันแล้วได้0ก้อนแรก จะต้องเป็น0กล้องอย่าแกล้งเพื่อนกล้อง หรือ ก้อนที่2คือ 3x ลบ4จะต้องเป็น0น้องแป้งชื่อจริงชื่ออะไรนะ จำได้ชื่อจริงน้องแป้ง ไอ้ยา ย้ายบวก2ไปทางขวาเป็นลบ2แต่รุ่นนี้ อ๋อ ย้ายลบ4ไปทางขวาเป็น 3x เท่ากับ4ย้าย3ไปทางขวาเป็นเศษ4ส่วน3ดีมากน้องคำตอบที่1ก็คือ x เท่ากับลบ2หรือคำตอบที่2ก็คือเศษ4ส่วน3ครับเด็ก S M A ข้อ8ครับ 8m กำลัง2บวก 19m ลบ15เท่ากับ0พร้อม เตรียมตัวครับ เลข8เลข8อาจจะเป็น m คู่กับ 8m นี่ทด นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็น 2m คู่กับ 4m นะครับ เวลาทำโจทย์ต้องมั่นใจเลยนะ อย่าทำหน้าแล้วมันฝรั่ง ลังเลลังเล ข้อ15นะเป็น1คูณ15หรืออาจจะเป็น3คูณ5นะครับ เตรียมตัว เช่นนี้ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกล ใกล้ ไกลนะ เช่นนี้เอาอะไรกับอะไร ลองหาที่ ข้อ3จะต้องมาพร้อมกับข้อ2 1คูณ15 15คูณ1 3คูณ5 5 13อะไรกับอะไร บนหรือล่าง น้องครับคำตอบข้อนี้คือแทน คำตอบข้อนี้ก็ตอบว่าบนครับ บนครับ m กับ 8m แต่1 15 15 1หรือ3 5 5 13เฉลยครับเขาคือ3 5ครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าเป็น35เนี่ยใกล้คูณใกล้เนี่ยนะ3คูณ8เนี่ยมันได้ 24m ในขณะที่ m คูณ5มันได้ 5m 24m กับ 5m ต่างกันอยู่ 19m ตัวที่มากกว่าต้องเป็นบวก ตัวที่น้อยกว่าต้องเป็นลบ นี่คือคำตอบนะก็จะกลายเป็น m นะครับบวก3คูณด้วย 8m ลบ5เท่ากับ0 2ก้อนคูณกันแล้วได้0ก้อนแรก คือ m บวก3จะต้องเป็น0หรือก้อนที่2ก็คือ 8m ลบ5จะต้องเป็น0นะครับ ย้ายบวก3ไปทางขวานะครับก็จะกลายเป็น m เท่ากับลบ3หรือ 8m เท่ากับ5 m เท่ากับ เศษ5ส่วน8นะครับคำตอบข้อนี้คือ m เท่ากับลบ3กับ m เท่ากับเศษ5ส่วน8นี่คือข้อ8นะครับ